คุณแพทเลือกมาก็แน่นอนว่าน่าจะตรงใจนะกับสายที่เป็นแนวลงทุนระยะยาวด้วยใช่ไหมคะคุณแพทคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ลงอีกนะคุณ
ลงอีกคือตลาดต่างประเทศลงอ่ะคุณแพทวันนี้ที่บ้านเราปิดใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็เดี๋ยวเรามีแค่3วันทำการด้วยเนาะแล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็ต่ำกว่า
อะไร
1,150 จุดก็ออกอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้เขาก็ลงกันนะไม่รู้บ้านเราเปิดมาวันพุธเนี่ยจะเป็นยังไงเหมือนกันเนาะคุณแพทมองภาพตลาดตอนนี้ยังไงคะก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเนาะคุณแพทสำหรับภาพทั้งข้างในด้วยข้างนอกด้วยปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแพทคะ
ก็ต้องบอกว่ารอบนี้มีความเขาเรียกอะไรยืดเยื้อนะคุณบิว
ค่ะใช
นะครับคือต่ลาดบ้านเราก็จริงรายย่อยเนี่ยก็คุ้นชินกับการที่ว่าสวนต่างชาติเนาะใช่ไหมต่างชาติขายเรารับนะครับ
อืม <laughs> ค่ะ
แต่รอบนี้เขาขายอย่างเดียวเลยขายติดต่อกันหลายปี
เออ
ใช่ไหมนะครับมันก็ทำให้เราต้อง
ค่ะ
<laughs> กลับมาดูเนาะว่า strategy เดิมเนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า นะครับ
อืมค่ะ
แต่หลายอย่างนี่ผมว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เราก็ต้อง รักษาตัวพอสมควรเนาะ นะครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าไปรับอย่างเดียวมันก็
ค่ะ
ไม่ไหว นะครับ
อืม เราไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะบางทีเรารู้สึกว่า 1,100 เนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วแต่ว่าบางสถานการณ์ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันมันก็มีโอกาสจะเบี่ยงกลับไปหลุดนี่ยืน 1,200 ก็ยืนไม่ได้นะคุณแพททะลุขึ้นไปละอ่ะแล้วก็แบบถอยลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ชีวิตเหมือนเรื่องใน
<laughs>
Netflix สงครามส่งด่วนใช่ไหมครับ
โอ้โอ้ตอนนี้ดังมากเลยนะคุณแพทมีคนพูดถึงเยอะมาก <laughs> เข้ากับสถานการณ์บ้านเราในธุรกิจการแข่งขันสูงด้วยนะคุณแพทใช่ไหมคะในธุรกิจนี้
คุณบิวดูยังครับเรื่องนี้
ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยคุณแพทแต่ว่าอ่านรีวิวจนแบบไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วงวันหยุดต้องจัดซะหน่อยละต้องแบบว่าจัดการ <laughs> ต้องจัดการซะหน่อยคุณแพทดูยังคะเป็นไงบ้างคุณแพทรีวิวให้นิดนึงได้ไหม
โอ้7 ตอนรวด7 ตอนรวดนะครับเพราะว่าเอามันโดนใจผู้ประกอบการตอนนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ที่แบบมันต้องสู้ท่ามกลางวิกฤตต่างๆเนาะจริงๆมันคือการโหมกระหน่ำเข้ามาของผมว่าเศรษฐกิจโลกเนาะนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทุกที่มันก็เอาตรงๆมันก็แย่หมดแหละนะครับแล้วก็วันนี้มันมาถึงเรื่องของการส่วนตัวนะของนักทุนเนี่ยผมว่าทุกคนต้องบริหาร
อืม
cash flow ให้ดีเนาะวันนี้
ค่ะอืม
นะครับแล้วก็ถามว่าโอกาสมันมีอยู่ไหมจริงๆมันคือโอกาสตอนนี้คือโอกาสเท่านั้นแหละเพียงแต่ว่ารอบนี้ปัญหาคือมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วเหมือนรอบที่ผ่านมาในรอบทุกๆรอบเนาะ
ค่ะ อืมอืม
นะครับทุกรอบมันก็ขึ้นเร็วนะครับแต่รอบนี้ถามว่าเราซื้อถูกใช่ไหมใช่นะครับผมว่าตอนนี้ไม่เถียงกันตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยถูก
ค่ะ อืม อืมอืม
นะครับแต่ปัญหาคือว่า
จะขึ้นเมื่อไหร่
คุณจะ manage คุณจะ manage ยังไงนะครับวันนี้เราเรื่องของ
อืม ค่ะ
wealth cash flow มานั่งคุยกัน นะครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้ถามว่าสมัยก่อนไม่ต้องดูหรอกเพราะว่าเล่นหุ้นมันได้ทั้ง wealth ทั้ง cash flow แหละ นะครับ
อืมอืม
อย่างอาจารย์นิเวศอย่างเงี้ยหุ้นกับปันผลก็เยอะนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นก็เติบโตมหาศาลใช่ไหม
อืมอืม
แต่ก่อนคือบ้านเรามีหุ้นแบบนี้เยอะนะครับให้ทั้งความร่ำรวยให้ทั้งเงินปันผลโดยที่เราไม่ต้องมองอะไรนะครับ
ค่ะ อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามันยากขึ้นนะคุณบิวมันเป็นอะไรที่
ค่ะ
คือทุกๆอันน่ะมันต้องเข้าไปใน segment ที่ลึกขึ้นเรื่อยๆคือคนเล่นหุ้นต้องลึกขึ้นนะ
อืม
ไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะ เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้มันเหมือนสิ่งสำคัญของนักลงทุนคือการยืนระยะนะที่คุณแพทย์ก็เคยพูดในรายการเหมือนกันใช่ไหมคะการยืนระยะให้ได้ท่ามกลางที่ตลาดไม่เอื้ออำนวยเนี่ยเราจะยืนยังไงให้ได้นะบางคนบอกก็ยืนจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแพทย์คะ ค่ะ อ่ะโอเคงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าข้อแรกเรื่องของทั้งเรื่องของ
ใช่
wealth แล้วก็เรื่องของ cash flow นะในเรื่องของการทำความเข้าใจกันค่ะ
Wealth cash flow ต้องเข้าใจเพื่อลงทุนระยะยาวดีขึ้นนะครับ
อืม
ข้อที่1 wealth คือความมั่งคั่งของเราทั้งหมดนะครับรวมสินทรัพย์ทุกอย่างที่เราถือครองบ้านที่ดินรถสะสมทุกอย่างเลย
อืมอืมอืม
อันนี้คือ wealth มันคือความมั่งคั่ง
ค่ะ
นะครับ ส่วนที่2 cash flow เนี่ย คืออะไรคือรายได้หรือเงินสดเข้ามาหาเราเรื่อยๆทั้งจากการทำงานและจากเงินปันผลจากสินทรัพย์ที่เรามีเนาะ
อืม ค่ะ อืมอืม
สั้นๆ cash flow คืออะไร cash flow คืออำนาจในการจับจ่ายใช้สอยคุณบิว นะครับ
ค่ะ
คือวันนี้ต้องมาแยกแหละว่าเรามี wealth เท่าไหร่และมี cash flow เท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
การยืนระยะไม่ได้อยู่ที่ wealth นะอยู่ที่ cash flow
อืม
เพราะ cash flow เนี่ยมันคือการที่เรา manage เงินเนี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยให้เราสามารถอยู่ได้คุณบิวนะครับเพราะว่าคือหลายๆครั้งตอนนี้บางคนบอกโอ้โหรายได้จากการทำงานมันก็ลดลงใช่
ค่ะ
cash flow ทุกคนลดลง
อืม
นะครับ
อืม
หรือว่าบางคนก่อนหน้านี้ที่รายได้คือ cash flow รุ่นใหม่เนี่ยผมว่าเขาสามารถเดี๋ยวนี้คนสามารถทำเงินได้เร็วขึ้นค้าขายออนไลน์
ค่ะ
นะครับหรือว่า
หลากหลายทางเนาะเดี๋ยวนี้ cash flow เขาสร้างมาไม่ได้รอแต่เพียงแค่เงินเดือนเท่านั้นละหลายคนมีหลายรันเวย์นะคุณแพทในยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่แต่ปัญหาที่เราเห็นคุณบิวก็คือว่าคนที่ได้
อืมอืม
เงินหารายได้เก่งๆเนี่ยหาเงินเก่งๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการบริหารเงินนะ
อืมอืม ค่ะ
สังเกตไหมนะครับ หรือว่าคนที่พอทำธุรกิจปั๊บโอ้โหเงินได้เข้ามาแบบปุ๊บปุ๊บโอ้โหได้เป็น10 ล้าน100 ล้านแป๊บเดียวหายหมดเลย
อืมอืม
นะครับ คืออันนี้ต้องมานั่งดูในเรื่องของการบริหาร cash flow แล้วว่าคุณบริหาร cash flow ได้ดีดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
มาข้อที่3คนที่มี cash flow เยอะมักกล้าใช้เงินนะครับ
อืม
แต่คนที่มี wealth อย่างเดียวมักไม่ค่อยกล้าใช้เงินนะครับ
ค่ะ
เพราะการเราเอา wealth ของตัวเองมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือความรู้สึกไม่มั่นคงนะเพราะเดี๋ยวจนลง
อืมอืมอืม
นะครับ ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องสร้าง wealth และ cash flow ไว้พร้อมๆกันนะครับอย่างคนปัญหาของคนรุ่นใหม่ผมว่าพอมี
ค่ะ
cash flow เยอะ ก็มีปัญหานะ คือใช้เงินแต่ค่อนข้างใช้เงินเปลืองหรือใช้เงินเกินฐานะ
อืม
ไม่เหมือนกับนักลงทุนรุ่นก่อนที่เก็บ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 ไม่ใช้เลย
อืม เก็บหอมรอมริบอา ค่ะ
และจริงๆนะถามว่าไอ้เวลาเราใช้เงินเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราอยากซื้อเพราะเราซื้อมันเรายังไม่ค่อยสามารถซื้อมันได้อย่างสบายใจหรือเราถึงอยากซื้อ
อืมๆๆค่ะ
เช่นเราซื้อของแพงเพราะมันแพงเราถึงอยากซื้อเราซื้อไม่ไหวแต่เราซื้อโอ้โหเราซื้อเราได้ซื้อวิวนึกเข้าไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดเราซื้อมันสบายๆเลยคุณบิวจะไม่อยากซื้อ
ค่ะ อืม
สุดท้ายถ้าแบบโอ้โหซื้ออย่างนี้ซื้อ10 อันก็ได้อย่างนี้เราจะไม่อยากซื้อไง สุดท้ายก็เลยไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
<laughs> เราเห็นคนรุ่นก่อนทำไมยิ่งรวยขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืมๆ
เขาไม่ซื้อพอถึงวันหนึ่งที่เขาสามารถซื้อได้คราวนี้ก็ไม่อยากซื้อแล้ว นะ
อืม
<laughs> ไม่จะเป็นรถเป็นบ้านอะไรก็เหมือนกันเนาะนะบางทีโอ้ยกว่าจะได้เป็นมันแพงมากๆแต่เป็นแบบ
ค่ะ
พอร์ตโตมากๆถึงว่าโอ้โหซื้อสบายๆก็ไม่อยากซื้อแล้วไม่ต้องมีก็ได้ นะครับ เอามาข้อที่สี่หุ้นปันผลส่วนใหญ่จะเน้น ให้ cash flow
Cash flow อืม
เพราะเวลา ถือครองเนี่ยจะให้ปันผลในอัตราที่สูงแต่ข้อเสียของตลาดเนี่ย คือเวลาเป็นผิดพลาดส่วนใหญ่ cash flow เนี่ยนะครับคือเวลาพวกเนี้ยเวลาพอหุ้นตลาดมันขาขึ้นปั๊บเนี่ยหุ้นที่ให้ cash flow เยอะเนี่ยมันจะขึ้นไม่เยอะคุณบิว
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นจุดอ่อนเนาะนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เป็นจุดที่เราต้องมานั่งดูกันนะเพราะหลังจากวิกฤตรอบนี้พอเรามานั่งดูแล้วเนี่ยตลาดมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
อืม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ตลาดเราเนี่ยเป็นตลาดที่ยังโตได้เรื่อยๆตอนนี้มาดูเนี่ยมันกลายว่าตลาดเราเป็นตลาดที่อิ่มตัว
ค่ะ อืมอิ่มตัวเคลื่อนไหวก็จะ
นะครับ
sideway ไปก็ยังไปไม่สุดนะแล้วต้องถอยมาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะส่วนใหญ่ไม่ไปไหนไกลใช้คำนี้ได้ค่ะ
ใช่และธุรกิจที่เราอยากจะลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจที่โตต่อไม่ค่อยได้แล้ว
อืม
ไม่เหมือนก่อนหน้านี้สมมติเราพูดถึงค้าปลีกเนี่ยก็ยังขยายได้ถูกไหม
ค่ะค่ะ
นะครับ หรือว่าพอพูดถึงพวก โรงพยาบาลพูดถึงอะไรต่างๆเราก็จะมองเห็นว่าโอ้มันยังเติบโตได้อีกมหาศาล
อืมอืม
แต่ตอนนี้ปัญหาคือพอเรามองไปปั๊บเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรขยายต่อได้ไงอยู่ในธุรกิจใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับมันก็เลยมาในเรื่องของถามว่า
อืม
cash flow เขาดีไหมผมเชื่อว่าเขาจะบริหาร cash flow ได้ดี นะครับ
ค่ะ
ปันผลเนี่ยโอเคคือซื้อแล้วได้ยาวๆแต่ปัญหาคือเราจะหวัง capital gain แบบในอดีตเนี่ยซื้อแล้วราคาหุ้นขึ้นเนี่ยมันแทบจะยากแล้ว นะครับคือตรงนี้เราต้องมาดูให้ดีว่าในพอร์ตเราเนี่ยเรามีหุ้นประเภทนี้บางทีเรา
อืม
ทุกรอบเนี่ยเราหวังโอ้พอถึงจังหวะมาพอคราวนี้มาอ่ะมันพอขึ้นเราต้องรวยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ต้องมานั่งดูใหม่ว่าใช่หรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
ข้อที่ห้าหุ้นเติบโตหุ้นขนาดเล็กเนี่ยจะเน้นการสร้าง wealth นะครับ
อืม
นั้นในตลาดที่ไม่ขาขึ้นเนี่ยหุ้นพวกนี้จะแย่มากแถมไม่มีปันผลด้วยนะแต่ว่า
ค่ะ
ช่วงเวลาที่ดีของหุ้นพวกนี้คือซื้อในตลาดขาขึ้นเท่านั้นนะ คำถามที่หลายคนถามว่าณเวลานี้คุณบิวตอนนี้
อืม
คุณต้องซื้อหุ้น
มันใช่มันหมดยุคหมดเวลาของหุ้นเติบโตไปหรือยังอะถ้าแบบนี้คุณแพท
ใช่ ใช่มันเป็นคำถามเยอะว่าเอ๊ะตอนนี้หมดหรือยังใช่ไหมถามว่าตอนนี้จริงอะยังไม่ได้จังหวะ
ว่ายังไงคะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
จังหวะของซื้อหุ้นพวกนี้ก็ต้องคือต้องรอหุ้นใหญ่ขึ้นก่อน
ค่ะ
มันถึงเป็นจังหวะในการซื้อหุ้นเหล่านี้นะครับหรือยกเว้นคนที่สามารถ manage เงินแล้วมีเงินเหลือเนาะ ถามว่าซื้อได้ไหมจริงก็ซื้อได้นะครับแต่หุ้นพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาค่อนข้างมาช้ากว่าปกติคือมาเมื่อตลาดแน่ใจแล้วคุณบิว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะอย่างวันนี้เราเห็นว่าเงินเนี่ยเข้ามาในบ้านเราเนาะแต่ว่าเข้ามาอยู่ในเฉพาะพวก เขาเรียกอะไรนะพวกพันธบัตรพวกตราสารหนี้พวกอะไรเนี่ยเรียกเป็นเงินร้อนนะคุณบิว
อืมอืม มาเร็วไปเร็วใช่ไหมคะคุณแพทนะไม่ได้อยู่นานอืม
ใช่ ใช่แล้วถามว่ามันเป็นเงินที่ถามว่าหลายคนบอกโอ้ดีครับโหเงินไหลครับผมไม่ใช่นะเขาแค่พักเงินเองนะคุณบิว
ค่ะ <chuckles>
คือถ้าเกิดเขาไหลเข้ามาจริงเนี่ย มันควรจะอยู่ในตลาดหุ้นอันนี้โอเคอันนี้ถือว่ายาวขึ้นและถ้าดีจริงๆเลยเนี่ยควรเข้ามาลงทุน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่เนี่ยมันกลายเป็นว่าเงินเนี่ยพุ่งเข้ามาแล้วทำให้เงินบาทแข็งก็เราก็ทำให้ส่งออกเราเหนื่อยนะ
ค่ะ
ท่องเที่ยวเราก็แย่นะ <laughs>
อืม
คือหลายๆอย่างเนี่ยมันผมว่าตอนนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่าไอ้พวกสิ่งต่างๆมันทำไมเพราะปกติเวลาฝรั่งเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นซื้อหุ้นซื้อลงทุนเนาะนะครับแต่รอบนี้เขาไม่ลงกับเรานะครับมันทำให้เราเนี่ยเหนื่อยมากขึ้นนะครับดังนั้นหุ้นพวกนี้พวกที่โตขนาดเล็กแล้วเวลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะต้องทำการบ้านดีๆนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จังหวะในการซื้อเนี่ยถามว่าจริงก็อาจจะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้น
ข้อที่ 6
ค่ะ
ครับ
โอเคข้อที่6เชิญเลยค่ะคุณแพทค่ะ
ระบบ cash flow คือคุณภาพชีวิตนะครับ
อืม
เพราะถ้าเรารวยแต่ไม่ใช้เงินเลยก็แปลว่าความรวยที่เราสร้างเนี่ย เราแค่ fulfill ความรู้สึกที่ไม่มั่นคงเท่านั้นเองนะแล้วเราก็ไม่กล้าใช้เงินอยู่ดีนะครับ
อืม ค่ะ
คืออันนี้คุยกับรุ่นพี่เนาะเขาบอกจริงแหละเรา wealth เท่าไหร่ไม่สำคัญหรอกถามว่าคุณมี cash flow เท่าไหร่ นะครับ
อืม
แล้ว cash flow นั้นมาจากไหน นะครับถ้า
ค่ะ
cash flow มาจากการทำงานเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าถามว่ามั่นคงไหมผมว่า มันในยุคนี้ลำบากเนาะงานเปลี่ยนตลอดเวลาเลย
อืม
นะครับซึ่งเราต้องมาถามดูว่าเอ๊ะเราบริหารเงินตรงนี้มันเป็นยังไงคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเรามองแต่คือก่อนหน้านี้คุยกับ
อืม ใช่ ค่ะ
นักลงทุนที่เป็น ลงทุนด้วยกันเนี่ยเขาจะมองอย่างเดียวว่าเราต้องเวลเท่าไหร่ต้องมี100 ล้านแล้วนะ วันนี้ 200 300 1,000 ล้านแต่พอถามพอวิกฤตมาจริงหายไปเกินครึ่งนะคุณวิว
อืม ค่ะ
สุดท้ายตกลงว่าเงินนั้นคืออะไรอ่ะ
อืม
ตกลงมันเป็นตัวเลขที่แบบเราไม่ได้จับนะเราแค่เห็นมันผ่านมาแล้วมาผ่านออกไป
อืม ก็ผ่านไปอืม
ผ่านไปแล้วถามว่าเอ๊ะเราได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาไม่เลยเราไม่ได้ซื้อเลย
อืมค่ะ
นะครับ ข้อที่7จุดที่เหมาะสมคืออะไรจุดที่เหมาะสมคือการสมดุลระหว่าง wealth cash flow ไปพร้อมๆกัน
อืม
คือทำให้เรารู้สึกทั้งมั่นคงและกล้าใช้เงินนะครับ
อืม ค่ะ
คือตรงเนี้ยผมว่า มันทำให้เราอย่างวิกฤตทุกวิกฤตเนี่ยจริงๆคุณบิวมันสอนเรานะ มันสอนเราบางอย่างมันเหมือนกับมันสอนเราเอ๊ะสอนยังไงอย่างเช่นแบบตาขาขึ้นมากมันสอนเราว่า
ค่ะ
คุณต้องมีความกล้ามากกว่านี้อ่ะถูกไหม
อืมอืม
นะครับ แต่พอตอนนี้ตลาดมันลงมากๆเนี่ยมันถามมันสอนเราสอนอะไรเรา <laughs> ผมว่าที่มันสอนผมเลยนะมันสอนเรื่องนี้แหละ wealth cash flow นะครับ
อืม
มันสอนแบบเอ๊ะคุณ manage มันดีหรือยัง แล้วถามว่าบางครั้งพอเราผมก็นั่งตั้งคำถามแต่ก่อนก็ที่บอกว่าเรา
ค่ะ
maximum แบบต้องการที่จะพอร์ตโตเต็มที่ตลอดเวลาถามว่าถึงจุดหมายแล้วเอ๊ะคุณอยู่ตรงไหน
อืม
ระหว่างทางที่เดินจริงใช้เวลาเยอะกว่านะคุณบิวคือทั้งชีวิตเราอ่ะ365วันเนี่ยมันอยู่ระหว่างทางที่เดินนะแต่ประเด็นคือเรามองอย่างเดียวว่าพอร์ตต้องโตขึ้นบางครั้งเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ไอ้พอร์ตโตเนี่ยมันอาจจะ เป็นแค่ผลพลอยได้เนาะแต่การบริหารสิ่งที่เรา
อืม
จัดการให้มันดีเนี่ยผมว่ามันต่างกันนะครับวันนี้เราต้องมานั่งสมดุลมากขึ้นว่าเวลาเราจัดหุ้นพอร์ตเรา
ค่ะ
เราโยไปทาง wealth มากเกินไปเราโยไป cash flow มากเกินไปหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ ก็ต้อง balance ให้ได้นะทั้งสองส่วนนี้ใช่ไหมคะซึ่งสำคัญมากๆเหมือนกันเนาะบางทีช่วงเวลาที่ตลาดดูเหมือนแย่แล้วแต่บางคนก็มองในมุมของโอกาสนะเราอาจจะแบบใส่ไปแต่ว่ามันก็ใช้เวลาใช่ไหมคุณแพทเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ wealth กับตัว cash flow ไม่ balance กันก็ได้เนาะค่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถามว่า
อืม
พอจริงตลาดขาขึ้นเนี่ยมันควรเน้นสร้าง wealth นะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าตลาดขาลงเนี่ยเราควรมี cash flow แต่สิ่งที่ยากคืออะไร
อืม
คือตลาดก่อนที่มันจะลงมันขึ้นก่อนไง พอขึ้นก่อนเราก็อัดไปด้วยหุ้นที่มันสร้าง
อืม
wealth คุณ
ค่ะใช
แล้วพอมันเปลี่ยน่เป็นตลาดขาลงปั๊บเฮ้ยเราติดอยู่กับหุ้นที่แบบเฮ้ยไม่ค่อยปันผลนะ
อืมอืม
ติดอยู่กับหุ้นที่มันเป็นหุ้นเติบโตนะครับแล้วหลายคนก็แบบว่าแล้วถามว่าความยากเนี่ยในแต่ละรอบไม่เหมือนกัน แต่ละรอบเนี่ยพอมันลงปุ๊บถึงจุดหนึ่งมันก็กลับเป็นขาขึ้นแล้วแต่รอบนี้ผมว่ามันเริ่มมาท้าทายเรานะว่าแบบเอ๊ะคุณจะบริหารได้ดีพอหรือเปล่าเพราะว่าเงินเนี่ยถามว่าพอมันไม่เข้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
มันลดไปทั้งโลกนะคุณบิวเพราะว่าเรื่องการพิมพ์เงินต่างๆเนี่ยมันน้อยลงดอกเบี้ยเริ่มเป็นขาขึ้น
อืมอืม ค่ะ
นะมันทำให้เห็นเลยว่าจริงแล้วฟันเนี่ยมันถูกดึงออกไปนะครับแล้วธุรกิจที่มันจะไม่เหมือนเดิมนะคือหลายคนจะไปนึกว่าทุกตัวต้องกลับมาจะต้องดีจริงๆไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ
บางทีอาจจะไม่กลับมาเลยก็ได้นะครับซึ่งคำถามคือเอาถ้าไม่กลับมาเลยคุณจะ
อืม
manage เงินยังไงนะครับคือ
ค่ะ
รอบนี้มันเป็นอะไรที่เราต้องมานั่งแบบคือนั่งดูพอร์ตใหม่เลยอะว่าแบบเอ๊ะพอร์ตเราตกลงอย่างนี้ยังไงนะครับ
อืมอืม ค่ะ อันนี้น่ากลัวมากเหมือนกันคุณแพท เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาบางทีนักลงทุนน่ะ เราจะจำราคาเดิมเนาะคุณแพทใช่ไหมคะจำราคาเดิม แล้วพอมันลงนะวันนี้ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะมันต้องกลับไปในราคาเดิมเลยแต่กลายเป็นว่ามันไม่กลับแล้ว แล้วเราก็เข้ามาในจุดที่มันอยู่ข้างล่าง แต่เป็นข้างล่างที่ไม่ขึ้นแล้ว หรือพร้อมที่อาจจะลงต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแพท อยากให้คุณแพทช่วยให้มุมมองสำหรับนักลงทุนกลุ่มนี้บางทีที่ไปติดกับดักตรงนี้นิดนึงค่ะคุณแพทคะบางทีเราก็
โอ้ อันนี้ผมว่าก็เป็นกันทุกคนเนาะเราคุ้นเคยกับราคาที่เราติดอ่ะ
อืม ใช่
เราเห็นพอร์ตเราแดงลงไปลบเป็นเท่านี้เท่านี้เท่านี้พอถึงเวลาแล้วเราหวังว่ามันจะกลับมาขึ้นไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ อืม ค่ะ
คือจริงมันต้องมองใหม่นะครับคือบางครั้งเนี่ยสุดท้ายหุ้นจะเป็นขาขึ้นไหมใช่แต่มันอาจจะไม่ได้ขึ้นในเลเวลเดิมนะ
อืม ค่ะ
สมมติหุ้นมันลงมาจาก100วันนี้เหลืออยู่5
อืม
บาทแล้วตัวอย่างนะแล้วคนบอกโอ้นี่ไงซื้อ5
ค่ะ
บาทเดี๋ยวจะได้ไป100บอกไม่ใช่ คือ
อืม
ถ้าคุณซื้อจุดเนี้ยมันต้องมองใหม่แล้วถ้ามันขึ้น5 บาทเป็น10
ค่ะ
บาทนี่มันคือสุดยอดแล้วนะ
อา
ถ้าขึ้น 5 บาท10 บาทไป15 บาทนี่จริงอาจต้องขายแล้วนะวิวนึกภาพไหม
ค่ะ
คือนั้นเราต้อง manage expectation เราอะให้มันเข้ากับตลาดด้วยนะครับคือ
อืมอืม
อย่างตอนนี้เอาตรงๆถามว่าเราต้องมานั่งคิดคืออะไรก็คือว่าจริงอะตลาดลงมามันไม่ให้ลงเหมือนเขาก่อนนะลงมาเพื่อรอการขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ใช่
อืม
อันนี้มันลงมาเพื่อปรับราคาของหลายสิ่งหลายอย่างนะ
ค่ะ อืมอืม
อย่างก่อนหน้านี้เอายกอย่างถามว่าก่อนหน้านี้บ้านเราแพงไป คอนโดเราแพงไปนะ เนี่ยกำลังปรับราคามาถึงฐานใหม่ซึ่งพอฐานใหม่มันเป็นราคาของฐานใหม่หุ้นเหมือนกันคุณบิว
ค่ะ อืมอืม
ตอนนี้ PE เราเล่นกันโอ้โห
อืม
PE กัน60 PE กัน100ถามว่าแพงไปไหมแพงไป นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายมันต้องกลับมาปรับฐานนะครับแล้วตอนนี้ถามว่าอาจจะมีตลาดแพงไหมมีอย่างต่างประเทศตอนนี้ก็ยังแพงไปนะ เรามานั่งดูว่าโอ้โหบางคนหุ้นเทสลาหุ้นเจ็ดนางฟ้าแพงไปถามว่าใช่ไหมใช่ถึงจุดหนึ่งมันต้องมีการปรับอยู่แล้ว
อืม
พอปรับตรงไหนเนี่ยแต่ว่าตอนกำลังดีทุกคนก็จะแห่กันซื้อเนาะแล้วก็ไม่ได้มองว่า
อืม ค่ะ
เราจะ เนี่ยทุกคนต้องมีนะเพราะว่าต่อไปอนาคตทั้งโลกมันไม่ใช่นะ คือ
อืม
จริงๆมันถามว่าไอ้ตอนที่แพงเนี่ยถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวคุณไม่ต้องซื้อก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะคนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอคือ เรามักจะไม่ค่อยขายไม่ค่อยเป็นว่านะ
อืม
เราอยากที่จะซื้อยาวแล้วก็ถือนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องมานั่งดูว่าราคาต่างๆเนี่ยฐานเนี่ยมันปรับมาสู่ความเป็นจริงหรือยังนะครับอย่างบ้านเราเนี่ยถามว่าเราต้องมองหุ้น
ค่ะ
ไม่ได้เผื่อ PE สูงนะถ้าตอนนี้ นะครับ
อืมอืม
ในอนาคตต่อไปในช่วงที่เรากลับมาเนี่ยเราอาจจะมองในจุดที่ PE ที่มันต่ำลง นะครับแต่หุ้นที่ดีก็คือหุ้นที่สามารถที่เรา
อืม
คุยกันว่าเฮ้ยมันไม่ได้โดน disruption อย่างเต็มที่นะครับอย่างบ้านเราหลายอย่างอุตสาหกรรมเก่าๆเนี่ยมันก็ยังเติบโตได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะอืมนี่ส่วนตัวคุณแพทล่ะคะช่วงที่ผ่านมาคือเราคุยกันตลอดนะในเรื่องของการทริมกำไรเก็บเงินสดหรืออะไรอย่างเงี้ยเหล่านั้นยังอยู่หรือว่ายังทยอยเข้าไปลงทุนแล้วหรือตอนนี้มีเงินสดถือในมือมากขึ้นไหมคะคุณแพทคะเพื่อรอเพราะรู้ว่าถ้าเข้าบางทีมันอาจจะยาวนานกว่าที่เราคิดเนี่ยบริหารหน้าตักบริหารตัวนี้ยังไงคะคุณแพทคะสำหรับส่วนตัวพอร์ตส่วนตัว
ส่วนตัวเลยใช่ไหมส่วนตัวเลยนี่คือ
ใช่ส่วนตัวเลย
ส่วนตัวเลยนี่คือเก็บแต่เงินสดเลย
อืมตอนนี้มากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมมีสัดส่วนที่มากกว่าทุกช่วงเวลาไหมคะถ้าแบบประเมินกันในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมา
ใช่ใช่ถ้าบอกว่าสัดส่วนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะถามว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะผมต้องกลับมาดูพอร์ตกันพอร์ตเราเป็นยังไง
ค่ะอืม
คือพอร์ตผมไม่ใช่พอร์ตไม่ใช่พอร์ตของการสร้าง cash flow ไง
อืมอืม
นะครับมีไหมมีบ้างเป็นผลพลอยได้เช่นแบบว่าซื้อมาเพิ่มมันมีปันผล
ค่ะ
นะครับ แต่ไม่ใช่พอร์ตที่พอร์ตที่บางคนเนี่ยสร้างแล้วก็มีแต่หุ้นปันผล
อืม
พอร์ตแบบนั้นเนี่ยมี
อันนั้นน่าจะเป็นพอร์ตที่บ้านเนาะที่คุณแพทเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่แต่จริงพอร์ตที่บ้านถึงเป็นแบบนั้นผมก็ไม่ซื้อหุ้นเพิ่มนะ
อืมค่ะ
ก็เอา cash มาเก็บไว้นะครับ
ค่ะ
เพราะผมมองว่าสัดส่วนตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าณเวลานี้เลยเนี่ยควรมีหุ้นเต็มที่นะผมว่าแค่ประมาณสัก ไม่เกิน 50% ของพอร์ต
อืม ค่ะ
เกินกว่านั้นเก็บเป็นเงินสดไปเลยเพื่ออะไรเพื่อ
ไม่ไปตราสารหนี้ไม่ไปอย่างอื่นอะไรที่ความเสี่ยงต่ำกว่าหรืออะไรด้วยใช่ไหมคะคุณแพทคะมองยังไงคะ
ผมว่าตราสารหนี้ตอนนี้ไม่ค่อยคุ้มนะเอาตรงๆนะ
อืมอืม
สมมติคุณมี100 บาทคุณซื้อตราสารหนี้มาจะให้คุณดูเต็มที่เลยคุณเอาเฉลี่ยนะเต็มคุณบิวได้5 บาท
ค่ะ
แต่5 บาทต้องไปลุ้นนะว่ามันจะ default หรือเปล่า
อืม
สู้เก็บ100 บาทไปดีกว่า
ค่ะ
ใช้ได้20 ปี
<laughs> โอเค
คือบอกเงี้ยบางทีนักลงทุนว่าโอ้ไม่ได้เงินเลยเนี่ยไม่ได้แต่เงินสดนะครับแต่ว่า
อืมอืม
จริงๆก็บางครั้งเนี่ยบางครั้งไอ้ตลาดเวลามันปั่นป่วนมากๆเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ตื้นลึกหนาบางของบริษัทนะ
ค่ะ
หลายๆบริษัทที่ผมเห็นแล้วเซอร์ไพรส์มากอย่าง RS นะครับคือ
อืม
ตอนนี้ดูเป็นดาวรุ่งมากๆแล้วลงทุนในหลายธุรกิจมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
โอ้ดูเขาแบบ สุดท้ายตอนนี้แบบเฮ้ย ทำไมแบบออกมาเป็นอย่างเงี้ย
อืมดูเหมือนปรับตัวเก่งนะถ้าหลายคนมองใช่ไหมคะขยายธุรกิจปรับตัวอืม
นะครับ ใช่
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถามว่าเอ๊ะมันสอนอะไรไหมจริงผมว่ารอบนี้สอนผมเยอะมากเลยนะครับในการที่เรานั่งดูอยู่ขอบสนามบางครั้งก็ช่วยเหมือนกันนะ
อืม
เพราะจริงๆแล้วถามว่าพวกผมลงเยอะอยู่แล้วนะคุณดิว คือผมมีเกิน
ค่ะ
50% อยู่แล้ว <laughs> หุ้นเนี่ย
อืมอืม
นะครับดังนั้นไม่ได้เดือดร้อนที่ต้องมีเพิ่มคือ
อืม
แต่ถ้าเกิดมีแต่เงินสดเลยก็ไม่ได้นะ ถ้าใครมีเงินสดเลยตอนนี้จริงเป็นจังหวะการซื้อที่ดีมากๆหรือบางคน
ค่ะ อืมโดยเฉพาะต้องโฟกัสไปที่ปันผลไหมคุณแพทตอนนี้คนพูดถึงโอกาสในการลงทุนหุ้นปันผลในหุ้นไทยค่อนข้างเยอะอ่ะคุณแพทช่วยให้มุมมองเรื่องนี้เสริมเข้าไปนิดนึงได้ไหมคะ
จริงๆไม่จำเป็นนะผมว่าการซื้อในช่วงนี้เราสามารถกระจายได้เลย
อืมอืม ค่ะ
เพราะตอนนี้มันหุ้นมันอยู่ในโซนค่อนข้างถูกอยู่แล้วอะบิวเพราะหุ้นปันผลเนี่ยผมว่า
อืมอืม
คือบางครั้งคนบอกหุ้นปันผลมาก่อนแต่เอาจริงๆแล้วนะตลาดรอบนี้เอาตรงนะเราเดาเลยไม่ได้นะ
อืมอืมอืมค่ะ
เหมือนเมื่อกี้เราบอกตามทฤษฎีต้องเป็นอย่างนี้แต่พอมันมามันไม่ตามทฤษฎีคุณบิว
อืม
มันกลายเป็นว่าไอ้หุ้นจ๊อกเก๊กขึ้นมาก่อนเป็นไปได้ไหมเอาตรงๆเป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันใช้เม็ดเงินที่น้อยกว่า
อืม
คุณบิวนึกภาพนะแต่หุ้นขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยคนต้องมีนักทุนใช้เงินใส่เข้าไปเป็นพันล้านหมื่นล้านหุ้นถึงจะขึ้นนะ
ค่ะ
สัก หุ้นขึ้นสัก 50% ใช้เงินไปพันหมื่นล้านแล้วนะซื้อเข้าไป
อืมอืม
แต่สมมติหุ้นตัวขนาดเล็กๆเงี้ย ใช้เงินไปหลักร้อยล้านอาจจะขึ้นไปแล้ว5 เท่าแล้วนะ
อืม
ครับแต่ว่าถามว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้มันไม่ขึ้นน่ะอ๋อจริงๆ ผมเนี่ยถ้าเราศึกษาตลาดจริงเนี่ยถามว่า หุ้นพวกขนาดเล็กจริงเนี่ยถ้าตลาดกลับมามีสภาพคล่องปั๊บเนี่ยหุ้นพวกนี้ขึ้นทันทีและขึ้นแรงเพราะเลยมาเพราะมันใช้เงินในการขึ้นไม่เยอะแต่ถามว่าสิ่งที่ใช้เยอะคืออะไรคือการที่จะทำให้มีคนมารับต่อคุณบิว
ค่ะ อืม
ตลาดต้องเอื้อ เราเลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมหุ้นต้องรอตลาดทำไมหุ้นไม่ขึ้นมาเลย
อืม
ถามว่าวันนี้ใช้เงินไม่กี่สิบล้านบางตัวขึ้น
ค่ะ
ceiling แล้วนะ บางทีหลาย ceiling ด้วยนะแต่ประเด็นคือ
อืม อืมอืม
มันไม่มีคนมารับต่อนะ อันนี้ก็ประเด็นคือบางคนพอสมมติว่าสมมติเจ้ามือเข้าไปทำให้หุ้นมันขึ้นเนี่ยมันไม่มีคนมารับต่อเนี่ยสุดท้ายเจ้ามือเจ๊งนะดังนั้นตอนนี้ถามว่าเจ้ามือมีเงินนะผมเชื่อว่าเจ้ามือมีเงินกันเยอะเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
เขาแค่รอตลาดซึ่งวันนี้ตลาดมันยังอย่างที่บอกอ่ะ คุณต้องเก็บคองอเข่าพอสมควรไหมใน cash flow ให้ดีเพราะว่าตลาดมันตอนนี้มันยังฝรั่งยังไม่กลับมานะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ถ้าฝรั่งไม่กลับคนไทยก็ไม่ลุยอ่ะวิวนึกภาพออกไหม
เออ ค่ะ ไม่ง่ายนะคุณแพทรอบนี้ใช่ไหมคะมองว่าการกลับมาแล้วไปเลยวิ่งกลับไปเลยเนี่ยขาขึ้นรอบใหม่ที่เราเคยคุยกันบ่อยๆเนี่ยรอบนี้น่าจะไม่ง่ายใช่ไหมน่าจะยืดเยื้ออยู่พอสมควรถ้าประเมินนะวันนี้คุณแพทมองแบบนั้นไหมคะ
จริงๆก็ผมว่ายืดเยื้อไงเพราะว่าถามว่าตอนนี้คุณบิวหุ้นไอ้พวกไอ้ทุกอย่างหุ้นแพงๆหุ้นเทคหุ้นอะไรเนี่ย PE สูงเนี่ยจะให้ขึ้นต่อมันไม่ยาก
ค่ะ
มันใช้เงินไม่เยอะซื้อปั๊บก็จะมีรายย่อยโผล่ขึ้นไปรับแพงขึ้นไปอีกนะ เหมือนคนแย่งไปซื้อของแพงอ่ะ
อืมอืม
แต่ถามว่าเขาจะมาสู่ของถูกเมื่อไหร่เมื่อของแพงไปต่อไม่ได้แล้วแล้วเขา
ค่ะ
exit แล้วนะ
อืม
พอเขา exit ปั๊บเนี่ยรายย่อยยังกระโดดเข้าไปรับต่อนะอยู่ในตลาดแพงตลาดอ่ะพอกระโดดไปรับต่อปั๊บถามว่าพวกนี้เงิน
ค่ะ
exit ขนาดเยอะมากๆเขาพอเขารู้ตลาดมันเปลี่ยนทิศทางปั๊บคราวนี้เขาโดดมาเข้าตลาดเราแล้ว
อืม
เพราะว่าถามว่าเม็ดที่สำคัญที่สุดลองดูว่า smart money ที่ตอนนี้มันอยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้ smart money ยังอยู่ในหุ้นแพงอยู่เลยอะ
ค่ะ
ยังอยู่ในคริปโตอยู่ในอะไรที่มันแพงเพราะอะไรเพราะว่ายิ่งแพงยิ่งการแพงไปต่อมันใช้เงินน้อย
อืม
เขาก็อยู่แต่เมื่อวันไหนก็ตามถ้าคุณเห็นเนี่ย smart money เขาย้ายปั๊บเนี่ยย้ายมาตลาดเราอะต่อไปเดาได้เลยว่าคือขาขึ้นครั้งใหญ่
อืม
แล้วตรงนั้นคืออะไรคือรายย่อยเข้าไปรับติดดอยครั้งใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
คืออะไรพวกแบบเนี้ยผมว่าเราต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะเราตรงลงเรา manage เงินยังไงแต่ถ้าคุณเทรดอยู่คุณนั่งดูจังหวะอ่ะคุณก็ไม่ติดหุ้นหรอกเพราะว่าพอลงมาคุณก็
อืมอืม ค่ะ
stop loss ออกไป
อา
แต่ถ้าเกิดคุณบอกโอ้วันนี้เราจะเข้าไประยะยาวเพื่อเข้าไปถือเนี่ยในอนาคตของโลกอีก 10-20 ปีหมดตรงนั้นไม่ใช่จุดวางนะ
อืม
ตรงนั้นเป็นจุดที่ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ
ค่ะ
นะครับ
โอเคโอ้มีความยากเหมือนกันนะตอนนี้ก็สิ่งสำคัญก็กลับมาที่หัวข้อเราในวันนี้ใช่ไหมคะเรื่องของ cash flow น่าจะสำคัญในช่วงเวลาแบบนี้
manage เงินใช่
manage เงินบริหารหน้าตักเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปแค่ไหนไอ้ที่คิดว่าโอ้ใส่เข้าไปเต็มๆตลาดแย่เดี๋ยว V shape กลับมาเดี๋ยวเงินจะได้โตเวลจะได้แบบขึ้นเร็วๆอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะกลยุทธ์นี้ใช้ไม่ได้เลยในช่วงเวลานี้แล้วเสี่ยงมากถ้าคิดแบบนั้นด้วยถูกไหมคะคุณแพทคะในยามนี้ อืม
ยกเว้นเรามีเงินนอนแล้วตอนนี้ไม่มีหุ้นนะครับซึ่ง
ค่ะ
ลงมาสักไม่เกินครึ่งหนึ่งของพอร์ตเนี่ยผมว่าก็โอเคเพราะหุ้นมันถูก
อืมอืมอืม ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ต้องทำใจว่าอาจจะนานนิดนึงนะครับ
อืม
แต่ถ้ามาก็คุ้มค่าคุ้มค่า
ค่ะแต่รอได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าไม่นิ่งด้วยสถานการณ์ต่างๆตอนนี้ถ้ายิ่งคนทำงานการงานไม่มั่นคงไม่แน่นอนอันนี้อย่าห้ามเสี่ยงนะคุณแพทใช่ไหมคะอันนี้
ครับแต่ถ้าเกิด อ๋อถ้าอย่างนั้นถือเงินสดไว้ดีกว่า
อันตราย <laughs> ค่ะโอ้อะเราก็ลุ้นกันเนาะภาพของตลาดนะในช่วงเวลาจากนี้เนาะว่าจะไปในทิศทางไหนใช่ไหมคะคุณแพทคะจริงๆรอมานานมากแล้วเหมือนกันเนาะหุ้นไทยเนี่ยนะคะรอมานานแล้วเหมือนกันสำหรับหลายๆคนนะ
ใช่ใช่คือรอบนี้ผมว่ายาก
เออ อืม
นะครับแต่ว่าก็เราก็ต้องเรียนรู้ทุกรอบอะคุณวิวถามว่าทุกรอบก็ต้อง
ค่ะ
คือมันต้องมาถามตัวเองว่าตกลงเขาสอนอะไรเรา อย่าให้ทุกวิกฤตมันผ่านไปโดยมันไม่มีคุณค่าเนาะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
พอมันเราได้เรียนรู้เนี่ยผมว่าเราเป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้นและสุดท้ายเนี่ยผมว่าตลาดพอมันผ่านวิกฤตทั้งหมดไปเนี่ยมันก็จะเป็นขาขึ้นครั้งใหญ่อยู่แล้วอะ
อืม อืม ค่ะ
พอรอบนั้นเราก็จะโอ้โหเนี่ยโหเนี่ยมันสอนสิ่งนี้เราไง
อืม
ทำไมตอนนั้นเราไม่เรียนรู้เลยอะไรเงี้ย
เออแต่สำคัญก็คือเรายืนระยะเราอยู่ได้นะยังไม่ถึงขั้นต้องแบบว่า
ครับ
หนีหายหรือว่ารั้งพอร์ตออกจากตลาดไปมันก็ยัง
โอ้ไม่ใช่สำคัญคือ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ยืดระยะมืออย่างนี้คือ
อืมอืม
ทั้งหมดเนี่ยอย่าให้คุณต้องแบบว่าโดน force sell ขายหุ้นออกมาหรือแบบไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
ต้องตัด stop loss คือถ้าซื้อก็แน่ใจว่าคุณไม่ขาย ถ้าคุณจะซื้อยาว
ค่ะ
นะครับถึงแม้จะลงไปซื้อไปลงอีก
ค่ะ
50% ผมก็ไม่ขายอันเนี้ย
อืมอืม
ยังไง คุณก็โอเคเพราะว่าคุณ manage สำคัญคือ
ค่ะ
manage ไอ้ตัว cash flow ของเราเนี่ยให้เราสามารถยืนระยะเนาะแล้วเดี๋ยวจะเห็นอะไรดีๆอยู่แล้วนะครับ
ค่ะโอเคอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคุณพันธ์ค่ะที่เข้ามาให้มุมมองทั้งภาพตลาดด้วยแล้วก็ประเด็นเรื่องของ Wealth กับ cash flow ด้วยนะเพื่อการลงทุนระยะยาวที่ดีขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณแพทค่ะโอกาสหน้าขออนุญาตเรียนเชิญได้คุยกันอีกนะคะคุณแพทค่ะ
ครับคุณดิวครับ